สวัสดีเพื่อนๆชาว Gen X Gen Y Gen Z กันด้วยนะคะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ช่อง EURO PRINCE ค่ะคือว่าวันนี้เราจะมาทำ ภารกิจแกล้งแฟนกัน เราจะมาแกล้ง แฟนคือเราอ่ะจะชมคนอื่นว่าคนนู้นคนนี้คนนั้นสวยมาก เดี๋ยวเราจะมาดูปฏิกิริยาแฟนกันว่ามันจะเป็นยังไง react ค่ะ react ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คือตอนนี้มันกำลังอาบน้ำอยู่ เดี๋ยวรอมันขึ้นมาก่อน เดี๋ยวมันคงจะมานั่งตรงเนี้ย เดี๋ยว แอบดูว่าแอบถ่ายดูว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามารอติดตามกันนะคะ ทุกคนตอนนี้มันอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน
มากินข้าวกันเลยค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆค่ะกินข้าวค่ะโอ้โห เอาผมยังเอาผมยัง
อ้าวมันไม่ล็อกกรงเหรอ อะไรออกได้ไง เอาน้ำมาด้วย
เราก็ไม่เอามาสิเพราะว่า
ตะกี้ว่าคนนี้สวยปะ
ไหนคนไหน
เนี่ย
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเขาไปก่อนนะคะ
รีบขึ้นมานะ คิดว่าคนนี้สวยปะ
ไม่สวยค่ะเขาสวยก็เยอะเลยค่ะ มีคนไหนอีกคะดูซิ ใครอะเอาวะ
ไม่รู้ใครอะค่ะ
เขาสวยที่สุดนะคะ จบนะคะ
ไม่จริงหรอกตักกี้อะขี้เหร่
ถ้าว่าเลิกกับเขาไม่มีใครสวยสู้เขาได้แล้ว
เขาหาได้ดีกว่านั้นเยอะ
เลิกกับเขาสิ มาเลิกกับเขาถ้าว่ามั่นใจว่าหาได้สวยเขาก็ไปสิเขาอยากองค์ถึงหว่าจะคบให้นานเท่าเขาหรือเปล่า
กะโหลกกะลา
ไปสิฉันเตรียมเสื้อผ้าจัดให้เธอแบบเดียว เสื้อผ้าท็อปของเธอ ของยังไม่ย้ายให้เธอภายในวันเดียวได้เพราะฉันมีรถเคลื่อนย้าย บริการถึงที่นะคะ เธอจะสู้ฉันไหมล่ะ
เพจนี้มันไม่โดนว่ะต้องเพจนมใหญ่ๆถึงจะโดน
ไม่โดนหรอก
ใช่ปะ ต้องแบบนมใหญ่ๆ เนาะ
เขาจะไปเปิดนมให้คนอื่นดูทำไม
เปิดนมให้ใครดู
ให้คนอื่นดูว่าชอบ เราไม่ชอบดูนมเขาเขาจะไปเปิด
ตลกแล้ว เนี่ยคนนี้อินเตอร์ด้วยดูฝรั่งเนี่ย
ให้คนอื่นดู
ดูฝรั่ง
ไหนเขาก็สวยกว่าอยู่ดี
อะไรนะ
เขาก็สวยกว่าอยู่ดี
ปักกี้หน้าเหมือน อะไรก็ไม่รู้
ก็สวย
โลโคเคโลโคเค
สวยกว่าทุกคนที่เวลาเปิดดูทั้งนั้น
ดูดิ ขาวมาก
ไม่ใช้แอปอะ
โอ้โหไม่เหมือนมึงเลยจักรแล้ดำ
เปิดแอปอะ แอปแต่งก็ขาวหมดแหละขาวทุกสัดส่วน
ไม่เหมือนมึงอะจักรแล้ดำ
ทำไม สวย จบนะ
ดูดิ ดูดิ
มึงจะคะแนนขาวมากมึงโง่
ก็กูจักรแล้ขาวก็จักรแล้ขาวทำไมอะ ดูดิ
กูสวยเมื่อไหร่นะมึงไม่ได้แตะเนื้อต้องตัวกูหรอก
จริงปะ
กูสวยอยู่แล้ว
เจ็บ มึงไม่สวยเลยตามึงรู้ป่ะครั้งแรกที่กูเจอมึงอะกูไม่ได้มองมึงเลยนะเว้ยเพราะ
กูสวย โหกูสวย
มึงไม่ได้สวย
กูสวย
ครั้งแรกอะที่กูเจอมึงอะมึงไม่ได้โดนมึงไม่ได้เข้าตากูเลยนะเว้ยกูไม่ได้โฟกัสที่มึงเลย
มึงโฟกัสใครอยู่คะ
ใจปะ กูไม่ได้โฟกัสใครหรอกแต่มึงอะโฟกัสกูชิบลากอะ กูรู้ แวบแรกมึงก็รักกูแล้วอะ
กูไม่ชอบมึงหรอกกูตอแหลไปงั้นกูไม่ได้อยากจะคบกับมึงจริงๆมึงกดดันกู
แวบแรกมึงก็รักกูเลยอะ ใครกดดัน
มึงกดดันกู
อ่ะแล้วถ้ามึงไม่ชอบกูมึงจะก็บอกว่า ไม่กลัวหรอกมึงอาจจะอยู่ใต้ตีนกู อย่า ทำแบบนี้ ไม่ว่ากับใคร
ชอบมากใช่ไหมนมใหญ่แบบเดี๋ยวกูจะบีบให้นมมึงใหญ่เลยบีบ แตกเลยเห็นไหมล่ะ
กอดไง ปี๊บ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  ปี๊บปี๊บรักค่ะ แต่ของมันก็น่าจะดีนะ ดูดิ
คันหู
ดูดิ ดูดิ
ตังกูหมดแล้วมั้งเนี่ยมึงจกเข้าจกออกจกเข้าจกออกหมดแล้วใช่ไหม300กูอ่ะ
เงินมึงอะนะกูมีเป็นหมื่นกูยังไม่พูดเลย
ไปกดออกมาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
กดอะไร มีเท่าไหนก็มีเท่านั้นดิเงินอะ โอ้โหดูดิ แบลแบลแบลหลี เป็นไงแบลหลีว้าว พี่ดูดิโคตรขาวอะ
โอเค
พี่ขา
สวยที่สุดนะคะ
พี่ขา พี่มันดูดิขาวมากเลยอะค่ะ
โอเคค่ะ yesterday มากเลยค่ะ
พี่ดูดิ
โอเคมันโอเคมากเลยค่ะทุกคน
ดูดินักศึกษาด้วย
โอเคค่ะโอเค
ดูดิ
โอเคนะโอเค
ไปไหนอะ
นอนสิคะ
ไปไหนอะ
นอน
ไปไหน งอนไปแล้ว ทำไมมึงมีอะไร มีอะไร
นอน
ช่วยด้วยค่ะ มีคนงอแงค่ะ ช่วยด้วยค่ะ มีอะไร มึงมีอะไร
นอนเดี๋ยวนี้ไอ้นอน
นอนเหี้ยอะไรกูไม่กลัวมึงหรอก
อยู่ตรงนู้นเลย
มึงอะใต้ตีนกู
กูกลัวอีดอกฟ้องไม่กลัว
ทำอะไรอยู่อะ
นั่งขี้อยู่มั้ง
พูดดีๆได้ปะ
ไม่ได้
พูดดีๆไม่ได้หรอ
กูบอกมึงอ่ะพูดดีๆด้วยกันไม่ได้
ทำไมอะ
ว่ามึงอ่ะเป็นคนชั่ว
กูช่วยยังไง
เพราะว่ามึงอ่ะเป็นคนชั่วมึงอ่ะชอบดูผู้หญิงขาวๆสวยๆไม่ได้ แต่กูอ่ะเป็นคนมีครบหมดแล้ว
ถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปอยู่ เราถ่ายคลิปอยู่
เออปล่อยให้
แล้วเมื่อกี้เธอด่าเขาทำไม
น้ำ ใช่
แล้วเมื่อกี้เธอด่าเขาทำไม
กูสาดเลยนะ
แล้วเมื่อกี้เธอว่าเขาทำไม
อยากว่ามีปัญหาไหม
เขาถ่ายคลิปอยู่ทำไม เมื่อกี้เธอว่าเขาทำไม
ว่าอะไร
เขาเป็นคนชั่ว
ก็บอกว่ามันคนชั่วเขาว่าว่าจริง
ใช่สิ
ๆว่าไม่รักเขา
ทำไม
ก็ว่าไม่รักเขาว่าไม่นอนพอเขาไม่กอดไม่หอม ไม่รักไม่รักก็คือไม่รัก
โอ้งอแง โอเคเดี๋ยวไปนอนด้วย ลาคุณผู้ชมก่อน ดีกัน
สวัสดีค่ะ
ดีกัน ดีกัน ดีกัน
ไปดีข้างในห้อง
โอ้โห ดีจริงเปล่า
ต้องเข้าห้องก่อนถึงจะดี
โอเค <laughs>